เนื่องด้วยได้รับข้อร้องเรียนนะคะจากภาคธุรกิจค่อนข้างเยอะเลยนะคะในหลาย ๆ กลุ่มนะคะในเรื่องของข้อจำกัดทางกฎหมายค่ะในการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งจะเป็นอุปสรรคต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศนะคะและไม่สอดคล้องกับนโยบายที่ปีนี้ทางรัฐบาลก็ได้ส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะในธีมของ Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year นะคะแล้วก็จึงได้มีการสั่งการค่ะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้ศึกษาเรื่องนี้เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นกฎในเรื่องห้ามขายตอนช่วงบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นหรือว่าในช่วงของวันทางพุทธศาสนาต่างๆนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยมีการกระทบต่อการท่องเที่ยวอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ในเรื่องของการห้ามขายผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะหรือกรณีที่อาจจะติดขัดในเรื่องของข้อจำกัดทางด้านที่ควบคุมนะคะแล้วก็กฎบางกฎก็ออกมาตั้งแต่ช่วงโควิดนะคะหรือว่าช่วงที่สองพันห้าร้อยสิบห้าอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะก็อยากให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ revise เรื่องนี้กันอีกรอบนะคะแต่ว่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะคะแล้วก็การป้องกันให้เยาวชนไม่เข้าถึงแอลกอฮอล์ได้อย่างง่ายดายนะคะเพราะว่าจริงก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลก็ให้ความสำคัญมากที่สุดว่าเมื่อเราปลดล็อกตรงนี้เนี่ยเพิ่มรายได้ของผู้ประกอบการแล้วเพิ่มเรื่องการท่องเที่ยวแล้วแต่ว่าเยาวชนจะต้องถูก ปกป้องในเรื่องนี้อย่างไรบ้างทำให้ไม่เข้าถึงแอลกอฮอล์เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ให้ความสำคัญค่ะแล้วก็ไม่ได้ละเลยนะคะค่ะเวลาเดิมที่ห้ามไว้คือประมาณ สิบสี่ถึง สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ค่ะ
แล้ววันพระก็สามารถซื้อเหล้าได้
อันนี้เดี๋ยวจะให้ทางทีมไปดูศึกษาดูก่อนว่ายังไงบ้างนะคะเพราะอย่างวันพระใหญ่หรือวันใดที่ปกติเราเป็นข้อห้ามอยู่เนี่ยชาวต่างชาติจริงๆมาเนี่ยเขาไม่ได้ทราบวันเหล่านี้ก่อนนะคะแล้วก็จะมีผลเรื่องการท่องเที่ยวคือเราเรามองว่าในธีมปีนี้เนี่ยเป็นธีมเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้จะต้องถูกพิจารณาอีกครั้งนะคะโอ้จริงๆปกติทุกท่านดื่มกันทุกวันเลยเหรอคะ ดื่มหนักนะคะ <laughs> ไม่หรอกค่ะจริงจริงๆทุกคนก็ก็จริงก่อนหน้านี้ที่ไม่ไม่ได้มีกฎเรื่องนี้ก็มีอยู่แล้วนะคะตอนเรื่องสองโมงถึงห้าโมงนี้มันก็มาตอนช่วงไม่เท่าไหร่นี้นะคะแล้วก็คิดว่าจริงยังยังบอกในคอรอมอเลยว่าคงจะต้องเน้นย้ำในเรื่องของการเข้าถึงมากกว่าว่าไม่ใช่อย่างอย่างคนที่เป็นผู้ใหญ่บรรลุนิติภาวะทุกอย่างแล้วเนี่ยก็เรื่องนึงแต่เด็กมากกว่านั้นมากกว่าที่เราควรจะโฟกัสว่าเฮ้ยไม่ใช่พอปลดตรงนี้ปุ๊บโอ้ทุกคนมีสิทธิ์ซื้อขายอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะคะอันนี้คือเรื่องที่ต้องเน้นย้ำมาตรการให้ให้ถูกจุดค่ะ